ทำไม ทำไมเคิลต้องทำแบบนี้กับฉันด้วย ฉันมันก็มีหัวใจเหมือนกันนะ ฉันคิดว่าแกเป็นเพื่อนของฉัน แกมันเลวจริงๆ แกไม่เคยเห็นฉันเป็นเพื่อนเลย แกคงลืมไปสินะ แกสอบตำรวจติดก็เพราะฉัน ฉันอุตส่าห์ ไปคุยกับ ผู้กองให้ ให้แกสอบผ่าน ให้ติดในร้อย แก ยังจะมาฆ่าฉันได้ลงคอ ทำไม การเป็นสารวัตรนี่มันดีมากเลยเหรอ ฉันไม่อยากเป็นหรอกนะ สารวัตรอะ ฉันไม่อยากจะเป็นเลย มันแค่สารวัตรเอง ถ้าเป็นฉันนะ ฉันยกให้แกเป็นสารวัตรได้ แกมันเลวจริงๆ แกมันชั่ว ฉันไม่นับ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าแกแม่ง เลวขนาดนี้เนี่ย อะ ใครวะ นั่นมันด็อกเตอร์นี่
Fiaw ตาย Fiaw ตายแล้ว งั้นฉันก็ต้องตายตามไปด้วยฉันจะหายไปแล้ว เออทำไมฉันต้องหายไปด้วยฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
ใช่ แกมันโง่ แกมันโง่
เจอ Fiaw มันทำเองอ่ะ เออ
แกมันโง่
เดี๋ยวนะ ฉันทำ อนาคตปัจจุบัน ปัจจุบันทำ ฉันคืออนาคตนี่หว่า งั้นฉันต้องทำเอองั้นฉันทำอนาคตตัวเองเออฉันผิดเองแล้วฉันจะหายไปแล้ว เออ
โอ้ย ทำไมตัวกูมันโง่ขนาดนี้วะเนี่ย
เออ แต่รู้สึกเออ เออฉันโง่เองนะเออฉันไม่ได้ใจเออฉันโง่เองที่ฉันเออฆ่าตัวตายเออฆ่าตัวตายดีกว่าเออ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นด็อกเตอร์
เออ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 ผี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 แว่น
หันมามองก่อน เออจะตกใจทำไม
อะไร
ด็อกเตอร์
เออเดี๋ยวนะ Fiaw ปะน่ะ
เออ ผมเอง ฉันเองแหละ
เฮ้ย Fiaw เป็นผีเหรอ เฮ้ยแล้วฉันเห็นได้ไงอะ
อือหือ มึงลืมไปแล้วหรือไง มึง เป็นกู แล้วมึงสามารถมองวิญญาณได้ มึงมองวิญญาณได้ทั้งบิ๊กกับ
อ๋อ
บิ๊กกับคิว มึง
อ๋อจริงด้วยฉันลืมไปสนิทเลย
มึงก็มองกูได้สิ โอ้ย ทำไมบักง่าวจริงๆเลย
เออแต่ฉันเศร้าเออ
จะเศร้าทำไม
ถ้านายตายแล้วฉันต้องหายไปเออ
เอา ฉันตายนี่ ฉันตายแล้ว แล้วมึงหายไปยังเนี่ย
อืม เออฉันกำลังหายไปเออ
<laughs> อันไหนหันหลังไหนหันหลัง
เอออ่า
อ่าอ่าหันหันหันข้างหันข้างหันข้าง
อ่านทำไม หายข้างอ่ะ
อ่าหันหน้าหันหน้าหันหน้า
อ่านหน้าอ่ะ
อ่าเงยคอเงยคอขึ้น
อ่ะงอยคอ
อ่าเงยก้มขึ้นก้มก้ม
เออฉันเห็นใครอยู่บนฟ้าไม่รู้ด้วย
อะไรของมึงเนี่ย
เออ เออ
มานี่ด็อกเตอร์
ก็ก็เออมีอะไร
ฟัง ด็อกเตอร์เป็นคนบอกฉันเองไม่ใช่เหรอว่าถ้าฉันตายด็อกเตอร์จะหายไป
อ่า
แล้วฉันก็ตายแล้วแล้วทำไมด็อกเตอร์ถึงไม่หายไป มันเกิดเรื่องผิดปกติหรือเปล่า
เออ เออฉันก็ว่า มันแปลกๆเนาะ
อืม อืมฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เออ จริงด้วย ไม่ตายแล้วทำไมฉันถึงไม่หายไปอ่ะ
เออ
เย้ ไม่หายไปเย้
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อะอะไร
มันอาจจะเกิดอะไรสักอย่างด็อกเตอร์ลองนึกดี
นึกอะไร
ๆลองนึกดิทำไมฉันถึงทำไมด็อกเตอร์ถึงไม่หายไปเพราะอะไร ไม่ด็อกเตอร์
อ่าคิดคิด
ฟังด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์
อะไร
เป็นอนาคต ฉันเป็นอดีตของด็อกเตอร์นะ นายมาจากยุคใหม่และนายเคยผ่านยุคฉันแล้ว
อ๋อ อ๋อไปนะ ฉันเคยพกสมุดมาอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
อ่าอ่านไป
จึ๊บ นี่ไง สมุดเล่มนี้แหละทำให้ฉันรู้ทุกอย่าง
อ่าอ่านอ่าน
เมื่อก่อน ฉันจดไว้
โอ้โหมึงความจำสั้นเอง
เอ๊ะตอนหนังสือ ต้องสือมันแปลกๆนะเนี่ยอ่านแบบ โอซัว ครุสแนววาชินาคาเมไลเดอร์เวิร์สคาเมไลเดอร์บิลส์อิไตโยคาวาจิคาวาอิเดซึ อ๋อ โอเค
แปลว่าอะไรวะ
ฉันรู้ละ
คือ
มันแปล ไม่ใช่แปลว่าดิ ฉันจำได้ละ
คืออะไรวะ
ตอนนั้น ฉันก็เป็นนายในอดีตนี่แหละ
เอ้า
ตอนนั้นน่ะ
คือตอนนั้น
ฉันก็ได้พบกับ อะ
อ่ะเล่ามาเล่ามา
ใช่ ตอนนั้น ฉันได้พบกับด็อกเตอร์ ซึ่งก็เป็นในอนาคตนี่แหละ ก็เหมือนนายนั่นแหละนะ
อ๋อเข้าใจละนายด็อกเตอร์จะบอกว่านายเคยด็อกเตอร์เคยเป็นผีแล้วด็อก ด็อกเตอร์เป็นผีแล้วด็อกเตอร์ก็จะมาหาด็อกเตอร์อีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ฉันถึงบอกไงว่าฉันจดไว้ทุกอย่าง
อ๋อเอ้ยงั้นดีเลยด็อกเตอร์ขอสมุดหน่อย
ได้ได้เอาไปทำไม
ไอ้ฉันว่าฉันไม่ต้องจดหรอกเอาไปเถอะ
ทำไม
เออเอองั้นเอาไปว่า แล้วในสมุดเขียนว่าไงมั่ง
สมุดมันเขียนว่า เจ้าคือ Fiaw ในอดีต ฉันคือคนปัจจุบัน นั่นแหละนะ
อ่าแล้วไง
ก็ฉันเกิดปัญหาวิกฤตอย่างหนึ่งก็คือ ฉันกลายเป็นผี ฉันโดนจ่าหน้าจัดการ
อ่า
แล้วก็ฉันก็เลยกลายเป็นผี
จ่าไมเคิลไม่ใช่เหรอ
เออจ่าไมเคิล
อ่าจ่า
ไอเขียนผิดไอเขียนว่า Go Go Power Ranger เอ๊ะฉันเขียนอะไรฉันวะเนี่ยช่างมันช่างมัน แล้วมันก็เขียนว่า ที่ฉันเกิดปัญหาแบบนี้ ไม่มีทางแก้ก็คือ
คือ
ฉันเจอด็อกเตอร์คนหนึ่ง แล้วก็อาจจะเป็นอนาคตของฉัน และ
อ่า
ด็อกเตอร์ก็ให้ชาก็ให้ยาฉันมา เป็นยาที่ทำให้เข้าร่างสิงตัวเองได้
เอ้างั้นเอายามาดิเอ้ยเดี๋ยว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 
เออว่ะ อะ
เข้าร่างสิงตัวเองได้แสดงว่า
ใช่
ฉันก็สามารถเข้าร่างตัวเองได้ดิ
ใช่
เอายามาเอายามา
อ่ะอ่ะอ่ะ
ยา
ยานี่แหละ ฉันผลิตขึ้นมาเอง
เออดีงั้นเลยงั้นงั้นงั้นแล้วฉันต้องทำยังไงบ้าง
ก็ไปหนึ่งแล้วนายก็ต้องไป อ่า เอ้ย เดี๋ยวนะ นี่เขียนว่า คิวโดนใส่ร้าย
ฮะไอคิวจะโดนใส่ร้ายอีก
เออ ใช่
อืมแล้วสรุปเอาง่ายๆเอาง่ายๆคือฉันต้องทำยังไงบอกมาเร็วๆเร็ว
แล้วก็ คือนายอ่ะ ต้องไปช่วยช่วยคิว
ๆจะช่วยคิวได้ไงฉันเป็นผี
ในการโดน ก็นายก็ต้องเข้าร่างสิงตัวเองดิ
เดี๋ยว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 เข้าร่างสิงตัวเองแล้วตอนนี้แล้วร่างฉันอยู่ไหนล่ะ
ร่างนายก็อยู่ที่เมนอ่ะ
ฮะเมนถ้าบอกว่าเมนถ้าเกิดเมนเผาร่างฉันน่ะ
ใช่ ก็นายก็จะหายไปแล้วก็ฉันก็หายไปเออฉันจะหายไป
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้การแล้วรีบๆเลยด็อกเตอร์ฝนแม่งตกอะไรตรงนี้
รีบๆไปเล่าเร็วๆ
เออเดี๋ยวกูเจอกันเจอกันเดี๋ยวไปเข้าร่างแล้วไม่ได้การไม่ได้การละไม่ได้การละไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันสายแล้วเนี่ยเหนื่อยจริงๆเลยโหแม่งกูต้องวิ่งโคตรเหนื่อยหอบแดกหอบแดกไม่ได้การแล้วฉันต้องรีบแล้วสินะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ทันการพอดีถ้าร่างกายฉันโดนเผาก่อนนะฉันไม่มีสิทธิ์ได้กลับร่างแน่ๆตายแล้วไม่งั้นฉันคงต้องสูญสลายไปแน่ๆเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เออเออ
ฉันเดินมาทำไมวะเนี่ย ฉันเป็นผีนี่หว่า ฉันบินได้แล้วจะเดินทำไมวะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โล่งอก งานยังไม่เริ่มนี่หว่า
เป็นไงบ้าง ตำรวจเวฟ ตำรวจโต
งานเรียบร้อยดีครับผม
เป็นไปได้ด้วยดีครับผม
งั้นเหรอ อืม ดีแล้วแหละ อืม ขอบคุณทุกคนเลยที่ช่วยกันจัดงานศพในวันนี้
ครับผม
อืม อ่ะ ตอนนี้จะยังไม่เริ่มงาน รอพระมาก่อน
ห้ามเข้า
เดี๋ยวผมไปเช็คให้ครับ
ยกเว้นเจ้าหน้าที่ เฮ้ย ทำไมไฟถึงเป็นตำรวจวะ ในกรมตอนที่ฉันเป็นสารวัตร รายชื่อตำรวจไม่มีไฟนี่หว่า อีกอย่างอ่ะ ไฟไม่เคยได้เรียนนี่นะ อีกอย่างอ่ะ มันคือฆาตกร มันคือจอมวางแผน และมันก็หลบหนี ฉันยังจับมันไม่ได้เลย ตอนที่ฉันอยู่โลกของฉันนะ แล้วทำไมตอนนี้มันถึงเป็นตำรวจวะ หรือว่าเพราะไมเคิลวะ ไอเคิลแน่ๆเลย ที่จับไฟมาเป็นตำรวจเนี่ย ชิบหายละ กรมตำรวจต้องแย่แน่ๆ โจรต้องเพิ่มแน่ๆเลย ประชากรที่เป็นผู้ร้ายต้องมากขึ้น ไม่ได้การละ ฉันต้องรีบทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่มันจะสายไป เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว พระมาแล้วเหรอ
ครับผม
นั่นมัน ทัมมี่นี่หว่า
กราบสวัสดีครับ
สวัสดี
เฮ้ย
วันนี้ต้องรบกวนท่านอีกแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ทัมมี่นั่น
เรียกฉันได้เสมอ
ครับผม
มันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก ฉันเคยปราบมัน
โอเคตอนนี้
และฉันก็จับมันเข้าคุก
พระ ก็มาแล้วนะ เดี๋ยวไปเรียกนักโทษกันเลย
ครับผม
พระบ้าบออะไร ใส่แว่นนะมึงคิดว่ามึงเป็นแฟชั่นเหรอ
ตำรวจเวฟ
หนูก็ตบหัวโยก
เตรียมเปิดประตูตรงนี้
ครับผม
ตบแม่งเลย
ได้เลยครับ
ตบแม่งไม่ตบไม่ได้ ตบแม่งเลย
อืม
ตบแม่งเลย ตบแม่งเลย อุ้ย ตบแรงไปรู้ว่าหลุดรู้หลุดเลย เฮ้ย ตบไม่โดนนะมึงเนี่ย มึงจะ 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 มึงจะเผาร่างกูเหรอฮะ เดี๋ยวกูเป็นคน ถ้ากูกลับเป็นนักโทษนะ กูจะตบหัวมึงคอยดู ตอนนี้กูทำอะไรมึงไม่ได้
เฮ้ย นี่ นี่ นี่มัน คุณ คุณ คุณคือทอมทอมมี่ใช่ปะครับ
นี่เจ้าคือเจ้าหนุ่มในตอนนั้น
ใช่ โอ้โหไม่ก็เจอกันนาน
โอ้โหโอ้โหเจ้าเป็นไงบ้างล่ะโอ้
นึกว่าตายไปแล้วนึกว่า เครื่องบินตกหน้าผาไปแล้ว แล้วอาจารย์รู้ไหมครับว่าลูกศิษย์ท่านตายแล้วครับ
เฮ้ย
เหรอ
ผมเพิ่งรู้ว่าหัวน้ำเงินเป็นลูกศิษย์ท่านเหมือนกันนะครับ
ลูกศิษย์บ้าเลยล่ะ แม่ง
เออ
เฮ้ยเฮ้ยนักโทษก็มาหมด
เออ
ฮัลโหล
แล้วนี่หว่า
ไปไปครับเออ
คุยกันเสร็จหรือยังครับ
ครับผมขอโทษครับ
ใส่กุญแจ
ครับผม เอาละเปิดประตู
เฮ้ย จิตแค่
เออเพื่อนฉันไม่น่าตายเลยมันน่าจะมีเมียใหม่แล้วนะ
เอาละนักโทษ ไปหาที่นั่ง
เฮ้ยนั่นมันคิวนี่หว่า
เออ
อ่ะเดี๋ยว เฮ้ย นั่นมัน เฮ้ย ใช่ป่าวะ เพื่อนฉันในสมัยเรียน
เอาละครับขอเชิญท่าน ไปอยู่ด้านหน้าเลยครับ
มามาได้
เพื่อนฉันในสมัยเรียนนี่หว่า มันไปอยู่ที่นี่ได้ไงวะเนี่ย
รออยู่ตรงนี้สักแป๊บนะครับ
นั่นมันไอ
ขอไปเตรียมการอะไรหน่อย
ฉายาว่า น้องปลาขี้แบน นั่นเพื่อนมาสมัยเรียนประมาณที่นี่ไง อีกอย่างอ่ะฉันแอบชอบมันด้วย ตอนสมัยเรียนนะ ตอนนี้เหรอ
ตำรวจครับตำรวจครับ
ก็ไม่รู้
คะ
ทำไมตำรวจหน้าตาดีจังเลยครับ
เฮ้ย
อ่า
กวนละมึงกวนละ
พูดอะไรนะคะ
อ่าไม่มีแล้วครับ
เอ่อถามหน่อยค่ะระหว่างปลาสีแดงกับสีเทานี่เราควรจะกินอะไรคะแล้วมันอันไหนมันอร่อยกว่ากันเหรอคะ
อ๋องั้นจะให้เลือกนะครับว่าปลาสีแดงกับสีเทาอันไหนเลยกันเพราะว่าโอ้ ถ้าปลาสีเทามันถือว่าสุกนะครับว่า
กิน กินกินปลาสีน้ำเงินครับกินปลาสีน้ำเงิน
สุกนะฮะ
โอเคค่ะงั้นจะกินปลาสีแดงนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะ
เฮ้ยคุณคุณมาจากสังกัดไหนครับ
โอ้ เฮ้ย มันมันเป็นเพื่อนสมัยนักเรียนตำรวจนี่หว่า เฮ้ยทำไมมันมาอยู่ที่นี่วะเนี่ย เฮ้ยฉันแอบชอบมันด้วยหัวใจเต้นตึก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  เฮ้ย แต่ว่าแต่ ฉันขอไปดูร่างกายฉันก่อน เฮ้ย นอนดี เฮ้ยจะว่าใช้ได้อยู่ มันจะเผาร่างกายฉันแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอาหวัดดี เริ่มพิธีกรรมแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห แปะรูปคนโง่แป๊บเอาไป
เออ
stupid man
หืมมึงด่ากูว่าโง่เหรอวะ มึงหล่อตายละ
โอเค มาทุกคน
โอเคครับใกล้จะเริ่มพิธีแล้ว
ได้เวลาปาร์ตี้แล้วเย่
ขอเชิญท่านมานั่งมายืนตรงนี้เลยครับ
ปาร์ตี้ ปาร์ตี้พ่อมึงสิงานศพมึงปาร์ตี้มึงบ้าปะเนี่ย
ได้เวลาปาร์ตี้แล้วพระพระจ้างมายี่สิบบาทใช่ไหมดีเยี่ยมเยี่ยม ถ้าฉันได้เป็นสารวัตรแล้วนะ
มันจะเผาศพฉันได้ไหมเนี่ย
ฉันจะทำอะไรดีนะกินภาษีรัฐบาลดีกว่า
อะไรนะ มันจะเป็นสารวัตร
อืม
เออถ้าฉันเป็นสารวัตรฉันจะกินภาษีรัฐบาลนักโทษช่างมันปล่อยมันไปตายห่าไปเย่
ไม่ได้ละ ไม่ได้การละเคิน เคินให้ เคินให้อาชญากรรมชั่วร้ายมาเป็นตำรวจไม่พอ
เอาละครับ
มึงจะเป็นสารวัตรอีก
จ่าไมเคิลครับ
อ่ะ
ผมฝากหน้าที่ตรงนี้ด้วยนะครับ
<sighs> โอเค อ่าทุกคนนั่งลง วันนี้ผมจะมาประกาศเรื่องที่สำคัญมาก ขอวางไมค์ก่อน โอเคครับ ตอนนี้นะครับ อย่างที่เรารู้กันดีว่านักโทษ Fiaw ได้ตายไปแล้วถูกอ่าอาชญากรรมเกิดขึ้นในคุกของเรานะครับ นั่นเป็นเรื่องที่
มึงอะฆ่ากู
น่าเศร้ามากผมรู้สึกเสียใจมากครับ ไม่น่าเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเลย
เสีย
อันนี้ผม
มึงเสียใจ
ได้เชิญพระมาเชิญพระมาเพื่ออ่าให้เขาได้ไปสู่สุคติที่ดีนะครับอ่าจากพระจากวัดไหนครับ
วัดอ่าวัดธรรมกาย
โอ้วัดธรรมกายใช่แล้วครับ ก็และอ่ะเดี๋ยวผมมีเรื่องสำคัญที่จะบอกนะครับ อ่าตำรวจไฟขึ้นมาเลยครับ
ฉันว่าหาสนุกสนุกเล่นดีกว่าวะก่อนที่งานศพมันจะเปิดพิธี <laughs> จะเอาใครดีวะ
มาแล้วครับ
ตำรวจไฟนะครับ เป็นเป็นอ่าผู้ดูแลที่ผมให้
ไอ้บิ๊กก็ได้วะเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะสิงร่างมึงนะบิ๊ก <laughs> สามสองหนึ่งสิง
ผู้คุม
เฮ้ยเอ้ยได้แล้ว
ให้เขามาเป็นอะไรวะลืม
แต่เสียงนี้
โอ้ยโอ้ยเองอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อเป็นนี่เป็นเป็นนี่
เฮ้ยไอหัวแดงอ่ะ
คุณบิ๊ก
เดี๋ยวก่อนครับ
เขากำลังทำวิธี
จ่าไมเคิล
พิธีอะไรพิธีอะไรตลกเหรอตลกเหรอ
รู้สึกว่านักสืบจะคุ้มข้าง
เฮ้ยคุณ
เฮ้ยเองอ่ะตลกเหรอเอ้ยอย่างเงี้ยแกรู้ไหมไอ้เมงฉันน่ะหล่อกว่าแกก็เยอะมาว่าฉันหน้าไม่หล่อยังไงฮะ
เฮ้ย
ไอ้
ใครใครมามาขัดขวางเนี่ยคุณนักสืบคุณบิ๊กคุณมาขัดขวาง
เป็นไรเนี่ย
อะไรเนี่ยเป็นไรจับเขาสิ
อะไรครับผมทำอะไรครับเนี่ย
จับเขาให้ไปสงบอารมณ์เดี๋ยวนี้
และเขา
พูดแบบนี้ถอดเครื่องแบบเดียวเปล่าเฮ้ย
ทำให้พิธีเสีย
โอ้ขอโทษครับ
ปลาหินปลาหินปลาหิน
นุกนุกว่ะนุกว่ะ
คุณจ่าไมเคิลครับผมว่าเรื่องแนะนำตัวช่างมันก่อน
อ่าโอเคอ่ะเอาเรื่องเอาเรื่องหลักเลย
ครับผมเชิญพระทำพิธีเลยครับ
ทำพิธี
แป๊บหนึ่ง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 ผมผมมีเรื่องที่จะต้องชี้แจงก่อนก่อนที่จะเริ่มพิธีไม่งั้นอ่านักโทษไม่ไปสู่ภพภูมิ
ครับผมเชิญ
โอเคก็อ่าตำรวจไฟนะครับได้เป็นสายสืบให้ผมนะครับเพื่อหาอาชญากรรมนะครับผมตอนนี้ผมรู้แล้วนะครับว่าใครมันเป็นคนฆ่านักโทษ Fiaw นะครับ
เฮ้ยรู้แล้วมึงไงที่มึงฆ่ากูไงมึงอะมึงอะ
ผมจะบอกความจริงกับทุกคนว่าคนที่ฆ่านักโทษ Fiaw
เคิลยอมรับผิด
คือมันนี่แหละไอหัวเขียวจับมันไปเข้าคุกเดี๋ยวนี้ครับ
จับไปเข้าคุก
เอาเอา
นักโทษคิวนี่แหละเป็นฆาตกรรมครับผม
เฮ้ย
อ้าวไอ้งอม
ปลาหินปลาหินโอไปฆ่านักโทษ Fiaw ทำไมเนี่ยโอ้
เฮ้ยไอ้นุ่ม
อย่าใช้ความรุนแรง
ผมไม่ได้ทำ
ตลกอ่ะตำรวจเวฟนี่มัน
ไอ้นุ่มทำแบบนั้นกับเพื่อนเองเนี่ยนะเฮ้ย
แกฆ่า
เขาบังอาจใส่ร้ายนักโทษ Fiaw โอ้โห
เข้าคุกเลยเข้าคุกเลย
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้อย่าวุ่นวายเอาละจับนักโทษหัวเขียวเข้าคุก
ไม่ง่ายเลยผมคิดว่านายจะเป็นเพื่อนกับ Fiaw ที่คิดว่านายจะเป็น
ผมได้ไงผมไม่ได้ทำ
แต่นายหักหลัง Fiaw นายมันแย่มากไอหัวเขียว
ผมไม่ได้ทำ มันทำผมได้ไง
คิว
นักโทษสมัยนี้ชอบเล่นลิ้น
เอาล่ะนักโทษทุกคนกลับเข้าที่
มึงฆ่ากูไม่พอมึงยังใส่ความให้คนอื่นอีกเหรอ มึงนี่ชั่วในใจกูจริงๆเลย
เท่านี้ก็หมดปัญหาได้เรียบร้อยแล้วครับเราก็หาตัวคนร้ายได้แล้ว ผมเชื่อว่าอ่าถ้า Fiaw อยู่ตรงนี้เขาต้องรู้สึกดีใจมากแน่ที่ผมทำหน้าที่นี้ได้
ดีใจเหรอ
โอเคนักโทษ Fiaw เขาคง
ตอนนี้กูดีใจกับมึงเหรอฮะ
มี ความสุขแล้วล่ะ
ความสุขเหรอกูมีความสุข
ทำไมถึงรู้อ่ะ
อ๋ออ๋อผมผมรู้อ่ะผมรู้ว่าเขาก็ดูอยู่ตรงนี้แหละเขาคงดีใจจนอ่าน้ำตาไหลเลยล่ะ
กูดีใจจริงๆนะ
เก่งเก่ง
กูดีใจมากเลยเหรอกูแม่งดีใจกับมึงมากเลยใช่ไหมมึงไม่
ดอกไม้จันทร์ครับสารวัตร
โอเคอ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่า
เดี๋ยวฉัน
มันเป็นเรื่องที่
กูไปดูคิว
ยากเย็นเหมือนกันครับ
เฮ้ยเร็วจริงๆเลย แม่ง ทำฆ่ากูไม่พอยังใส่ความคนอื่นอีกเร็วด้วยใจกูจริงๆเลย อย่าให้กูกลับไปได้นะมึง มึงนี่ไม่สมเป็นเพื่อนกูเลย ทำไมตอนนี้รู้สึกร่างกายกูมันแบบกระปี้กระเป๋ามากเลยวะ ไอคิว แม่งเฮ้ยโดนจับมา มันร้องไห้ทำไมวะเนี่ย มันก็แค่โดนจับมาไม่ใช่เหรอวะ
ฉันไม่ได้โดนฆ่าซะหน่อยฉันไม่ได้ฆ่า ทำไมเริ่มจับฉัน